อิงฟ้า แฮปปี้สานฝันสำเร็จ สวมชุดพระเอกลิเกขึ้นเวที แห่ชมหล่อมาก มีชื่อเสียงโด่งดังมานาน มีแต่คนรู้จักและหลงรักเธอสำหรับอิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับหนึ่งเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ยิ่งหลังจากที่เธอได้รับตำแหน่งก็ยิ่งมีงานรัดตัว งานแน่นแทบไม่ได้พัก และเราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จากอินสตาแกรม ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพตัวเอง ได้โอกาสขึ้นเวทีลิเก ใส่ชุดพระเอกลิเกสง่างาม พร้อมข้อความบอกว่า ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออ และบอกว่าครั้งหนึ่งได้ทำในสิ่งที่เคยอยากจะเป็น ภูมิใจที่ตัวเองทำได้ในความท้าทายความสามารถตัวเอง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์ชื่นชมความเก่งของสาวอิงฟ้าจำนวนมาก